เวลาที่เรานอนเนี่ยเราอาจจะคิดว่าร่างกายแค่ได้พักผ่อนเฉยๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว โอ้โห ข้างในมันเกิดเรื่องที่ซับซ้อนและสำคัญมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวใหม่ล่าสุด ที่บอกเราว่าสมองกับลำไส้ของเราเนี่ยเขาทำงานร่วมกันยังไง ในขณะที่เรากำลังหลับอยู่ เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละเรื่องเลย ตั้งแต่จังหวะการนอนของเราเป็นยังไง ไปดูการทำงานของทีมทำความสะอาดสุดทึ่งในสมอง แล้วก็บทบาทของลำไส้ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน จากนั้นก็จะไปดูว่าอะไรบ้างที่เป็นตัวการทำลายการนอนของเรา แล้วเราจะรับมือกับความท้าทายในยุคนี้ได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือโครงสร้างของการนอนหลับ คือมันไม่ได้การหลับยาวไปเลยทีเดียวนะครับ แต่มันมีจังหวะมีวงจรของมันอยู่ คำถามก็คือตอนที่เราหลับตาลงไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นข้างในร่างกายเรากันแน่ คือสมองกับร่างกายของเราไม่ได้แค่ปิดสวิตช์นะครับ แต่กำลังทำงานอย่างเป็นระบบเลยล่ะ ในคืนหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้หลับยาวไปเลยนะครับ มันจะมีเป็นรอบๆ รอบหนึ่งก็ประมาณ 90 นาที ซึ่งเราจะผ่านวงจรแบบนี้กัน 4-6 รอบเลยทีเดียวครับ เริ่มจากหลับตื้นๆ แล้วก็ค่อยๆ ดิ่งลงไป ดิ่งลึกลงไปอีกในช่วงที่เรียกว่าหลับลึกหรือ deep sleep อันนี้แหละครับตัวสำคัญเลย จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงหลับฝันหรือ REM แล้วก็วนลูปกลับมาเริ่มต้นใหม่ ซึ่งหัวใจสำคัญของการนอนที่มีคุณภาพเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงหลับลึกนี่แหละครับ เอาละครับ มาถึงไฮไลท์แรกของเรากันแล้ว นี่คือการค้นพบที่แบบว่า ว้าวมาก เป็นเรื่องของทีมทำความสะอาด ที่จะออกมาทำงานเฉพาะตอนที่เราหลับลึกเท่านั้นครับ ก่อนจะไปต่อต้องมารู้จักพระเอกของเรื่องนี้ก่อน นั่นก็คือ CSF หรือจะเรียกง่ายๆ ก็คือน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงสมองกับไขสันหลังของเรานี่เองครับ เป็นของเหลวใสๆที่ห่อหุ้มสมองเราไว้อยู่ ลองนึกภาพตามนะครับ พอเราหลับลึกปุ๊บ สมองเราจะเปิดโหมด Big Cleaning Day ทันทีเลย มันเหมือนกับว่าพอเมืองทั้งเมืองหลับก็จะมีรถขยะออกมาเก็บกวาดทุกซอกทุกมุม เพื่อให้ตอนเช้าทุกอย่างสะอาดเอี่ยมอ่อง สมองเราก็ทำแบบนั้นเป๊ะๆเลยครับ และกระบวนการนี้มันทำงานยังไง คือมันสุดยอดมากครับ พอเราหลับลึกเนี่ย คลื่นสมองเราจะช้าลงมากๆ แล้วจังหวะที่มันช้าลงเนี่ยแหละ มันไปซิงค์พอดีเป๊ะกับการเต้นของหลอดเลือด และการเต้นตุ๊บๆเนี่ย มันก็ทำหน้าที่เหมือนปั๊มน้ำเลยครับ ปั๊มเอาน้ำ CSF ให้ไหลไปทั่วสมอง ไปชะล้างเอาพวกโปรตีนขยะ อย่างเจ้าเบต้าอะไมลอยด์ที่เขาว่าเป็นตัวการของโรคอัลไซเมอร์ ล้างออกไปให้หมด พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคืนไหนหลับไม่ลึกพอ ทีมทำความสะอาดก็ไม่ได้ออกมาทำงาน ขยะก็สะสมไปเรื่อยๆครับ เรื่องสมองว่าทึ่งแล้วนะ ยังมีอีกเรื่องที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือบทบาทของลำไส้ของเรานี่เอง ที่เขาเรียกกันว่าเป็นสมองที่สองของร่างกาย เพื่อเห็นภาพว่าลำไส้มันสำคัญขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี่สิครับ ในร่างกายเราเนี่ยมีเซลล์ของมนุษย์เองอยู่ประมาณ 1 ล้านล้านเซลล์ แต่เชื่อไหมครับว่าในลำไส้ของเรามีเพื่อนตัวจิ๋วอย่างจุลินทรีย์อาศัยอยู่มากถึง 10 ล้านล้านเซลล์ 10 เท่าเลยนะครับ เยอะกว่าเซลล์เราเองอีก แค่นี้ก็พอจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า อิทธิพลของพวกมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ แล้วมันเกี่ยวกับการนอนยังไง มันมีสิ่งที่เรียกว่า gut brain axis ครับ ให้คิดซะว่ามันคือทางด่วนพิเศษที่เชื่อมตรงจากลำไส้ไปถึงสมองเลย พวกสารเคมีต่างๆ ที่แบคทีเรียดีๆ ในลำไส้ของเราผลิตขึ้นมาหลังมื้ออาหารเนี่ย มันจะถูกส่งปรี๊ดขึ้นไปบนทางด่วนนี้ ผ่านเส้นประสาทที่ชื่อว่าเวกัส แล้วก็ไปบอกสมองโดยตรงเลยครับ พอเรารู้แล้วว่าระบบมันสุดยอดขนาดไหน ทีนี้มาดูด้านมืดกันบ้าง ว่ามีอะไรในชีวิตประจำวันของเราที่คอยทำลายระบบดีๆ พวกนี้อยู่ มีคำพูดของคุณหมอไตรรักษ์พิสิทธิ์กุลที่ผมว่ามันใช่เลย ท่านบอกว่าคุณหลับ แต่คุณไม่ได้การนอนที่มีคุณภาพ อันนี้คืออธิบายเรื่องแอลกอฮอล์ได้ดีที่สุดเลยครับ คือหลายคนเข้าใจผิดว่าดื่มแล้วจะหลับสบาย จริง ๆ คือมันทำให้เราหลับก็จริง แต่เป็นแค่การหลับแบบไม่มีคุณภาพ เพราะมันไปบล็อกไม่ให้เราลงไปถึงขั้นหลับลึก สุดท้ายตื่นมาก็เพลียเหมือนเดิม นอกจากแอลกอฮอล์ก็มีคาเฟอีน ตัวนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยคือไปขัดขวางสารที่ทำให้เราง่วง ส่วนยาปฏิชีวนะ อันนี้น่าสนใจ คือยาบางตัวมันอาจจะไปกระทบสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้เรา พอแบคทีเรียดีๆ หายไป สัญญาณที่เคยส่งไปบอกสมองมันก็เพี้ยนไปด้วยนะครับ แน่นอนครับ ชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การจะนอนให้เป๊ะทุกคืนในโลกยุคนี้ มันเป็นเรื่องยาก เรามีเรื่องงานมีภาระต่างๆ ที่ต้องทำ อย่างการทำงานเป็นกะเนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็นการฝืนนาฬิกาชีวิตของเราโดยตรง ซึ่งมันส่งผลเสียระยะยาวแน่ๆ และรู้ไหมครับว่าโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่อย่างเชอร์โนบิลเนี่ยเขาก็มีข้อมูลชี้ว่าส่วนหนึ่งมาจากความผิดพลาดของคนที่อดนอนเพราะทำงานกะดึกแล้วพักผ่อนไม่พอนี่แหละ นอกจากนี้พอเราอายุมากขึ้น รูปแบบการนอนมันก็เปลี่ยนไปเองตามธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งครับ ทีนี้สำหรับผู้สูงอายุที่นอนน้อยลงคำถามสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่ว่านอนกี่ชั่วโมง แต่ต้องถามว่าแล้วตอนกลางวันเนี่ยรู้สึกง่วงไหม เพลียไหม มันกระทบการใช้ชีวิตหรือเปล่า ถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรยังทำกิจกรรมได้ปกติ ก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็ได้ครับ สุดท้ายนะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ทั้งเรื่องระบบทำความสะอาดสมองสุดล้ำ ทั้งความเชื่อมโยงกับเพื่อนตัวจิ๋วในลำไส้ ผมอยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนกลับไปคิดกันดูว่าไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังเปิดทางให้ทีมทำความสะอาดในสมองของเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ หรือว่าเรากำลังขัดขวางพวกเขาอยู่กันแน่ครับ